สวัสดีครับ วันนี้เราจะมายำน้ำพริกหอมแดงกันนะครับ เหมือนพี่คนหนึ่งขอเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะมาทำให้ดูนะครับ อันนี้หอมแดงหั่นซอยนะครับ ซอยเป็นบางๆนะครับ มีส่วนผสมอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีเป็นมะขามเปียกครับ มะขามเปียกก็จะมีเป็นชูรส แล้วก็เกลือ แล้วก็พริกป่นครับ มาใส่เลยนะครับ หรือจะใส่น้ำมันนิดนึงก็ได้นะครับ คนที่บ้านจะใส่น้ำมันนิดนึง แต่ว่าผมไม่ใส่นะครับ ชูรสก่อนเลย ตามด้วยเกลือ อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเค็ม โอ้ พอแหละ พอแหละ ตามด้วยมะขามเปียกครับ ลายยำต้องใช้มือยำนะครับ ยำให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่พริกไปเลยครับ อันนี้ตามใจชอบนะครับ ผมจะใส่เยอะนิดนึง ชอบกิน โอ้ บอกตรงว่าแสบตามากเลยครับตอนนี้ ยำให้มันเข้ากันนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ น้ำพริกหอมแดงครับ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แต่ว่ารสชาติจะออกมายังไง เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ อร่อยอยู่ครับ น่าจะขาดชูรสเป็นนิดนึงครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง ง่ายๆครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ คลิปนี้ไปกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ